أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الصلاة والسلام.
ขั้นตอนการอาบน้ำละหมาด ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งเจตนาที่จะทำการอาบน้ำละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วกล่าวคำว่าบิสมิลลาห์ ขั้นตอนที่สอง ล้างมือทั้งสองข้าง พร้อมกันจนถึงข้อมือสามครั้ง โดยให้ล้างซอกนิ้วมือด้วย ขั้นตอนที่สาม บ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูกสามครั้ง โดยใช้มือขวาวักน้ำเพื่อบ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูก ขั้นตอนที่สี่ ล้างใบหน้าสามครั้ง โดยให้แน่ใจว่าทั่วขอบเขตใบหน้า ตั้งแต่ระหว่างใบหูทั้งสองข้าง ด้านบนตั้งแต่ชายผมไปจนถึงปลายคาง ถ้ามีเคราให้พยายามล้างเคราไปจนถึงปลายเครา ขั้นตอนที่ห้า ล้างมือขวาจนถึงข้อศอกสามครั้ง ล้างมือและแขนข้างซ้าย เช่นเดียวกันอีกสามครั้ง ขั้นตอนที่หก เอาฝ่ามือทั้งสองข้าง ลูบน้ำให้เปียก แล้วจึงนำมาเช็ดศีรษะและใบหูหนึ่งครั้ง โดยให้ลูบทั่วทั้งศีรษะ จากด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง และลูบย้อนจากด้านหลังกลับมาด้านหน้า ขั้นตอนนี้ทำเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นให้เช็ดใบหูทั้งสองข้าง โดยใช้นิ้วชี้แหย่เข้าไปในรูหู และให้นิ้วหัวแม่มือเช็ดหลังใบหู ขั้นตอนนี้ทำเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ขั้นตอนที่เจ็ด ล้างเท้าข้างขวาสามครั้ง จนถึงตาตุ่ม พร้อมทั้งถูตามซอกนิ้ว และล้างเท้าข้างซ้ายเช่นเดียวกันอีกสามครั้ง เมื่อเสร็จจากการอาบน้ำละหมาดแล้ว มีสุนนะห์ให้กล่าวดูอาว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ ทำการดูอาโดยที่ไม่ต้องแบมือ ผินหน้าไปทางทิศใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องผินหน้าไปทางกิบละห์
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.